คุณพารวยเพิ่นบ่มักกินอยู่ในห้างหญ้า บ่มักกินอยู่ในห้าง เพิ่นสิเฮ็ดให้มันโลนแล้วเพิ่นก็สิมาดุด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 กิน พากันกินเฟียงไปก่อน ใหญ่ทันกันแล้ว สองสาวสองหนุ่มใหญ่ทันกันแล้ว จำได้แต่พารวยแล้วคุณพารวยเพิ่นสิต่างหมู่ คุณพารวยเพิ่นสิโครงสร้างเพิ่นสิดี ต่างหมู่ ต่างเขาอื่น ตัวนี้ตัวนี้มันคุณนีนานั่นนะ คุณนีนากับคุณพารวยนี่เกิดไล่ๆกันแต่ว่าสาวพารวยเพิ่นโครงสร้างสิใหญ่กว่า คุณถังเงิน ก่อนค้ำไปใส่นอ คุณก่อนค้ำไปใส่นอ อืม คุณคุณก่อนค้ำอยู่ข้างแม่คุณเห็นแต่ละ เขาเอิ้นนอกหรือโหนกนั่นนะ พากันกินหญ้าเอาญาติกันมักแบบนี้ อยู่ถึงห้างดีๆบ่มัก มักเห็ดหล่นลงมาแล้วก็มากินกันอยู่ข้างล่างเนี่ย เอากินน้ำกันกินน้ำกัน สาวพารวยโค้งสร้างคนสิสวย ลูกกับกันพารวย คนถังเงินน่ะลูกอาปาเช่